แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่อง TimeLess รักข้ามเวลา เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้ มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่อง TimeLess รักข้ามเวลา ตอนที่ ยี่สิบห้า มันคือความรักใช่ไหม พร้อมกลับมาถึงบ้านก็เห็นพ่อกับแม่นั่งคอยบ่นคอยด่าให้ แต่วันนี้เขาหูทวนลมเดินเข้าห้องไปนิ่งๆ โดยไม่พูดคุยอะไรกับพ่อแม่เลยสักคำ แม้ว่าจะมีเสียงของพ่อแม่เอ่ยดังตามหลังมา แต่เขาก็ไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียว เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องก็มองไปที่เตียงนอน พลางนึกเห็นภาพตอนที่ฟินเนียสนอนกลิ้งไปมาบนนั้น พร้อมมองห้องนอนห้องนี้ไปทั่ว หันไปทางไหนก็เห็นแต่ฟินเนียสเต็มไปหมด ภาพตอนที่พวกเขาตีกันทะเลาะกันผุดเข้ามาทำให้พร้อมเผลอขำออกมา แต่พอได้สติว่ามันคือภาพในความทรงจำ หัวใจของพร้อมก็รู้สึกแปลกๆ แต่กลับไม่ยอมรับว่าตัวเองก็รู้สึกดีที่มีฟินเนียสอยู่ข้างๆ ฉันกับนายมันอยู่กันคนละเวลา ฉันเป็นมนุษย์ ส่วนนายมาจากดาวอื่น ฉันว่าสักวันนายก็ต้องกลับไปที่ดาวของนาย ส่วนฉันก็ต้องอยู่ที่โลกของฉัน ถ้าจะอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นเพียงแค่เวลาอันสั้น ถ้าฉันตามใจนาย ฉันก็ต้องเจ็บปวดนะสิ จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้ยังไง พร้อมทิ้งตัวลงนอนบนที่นอนก่อนจะค่อยๆหลับตาลง ค่ำคืนนี้ผ่านไปด้วยความอ้างว้าง บนเตียงนอนที่เคยมีคนนอนอยู่ข้างๆ วันนี้มันว่างเปล่า พร้อมกลัวการเจ็บปวด ไม่อยากเสียใจในภายหลัง เขาจึงอยากตัดจบทุกอย่างไว้แค่นี้ วันต่อมา แสงสว่างสอดส่องเข้ามาในห้อง พร้อมลืมตาตื่น ก็ได้เห็นไอ้หนุ่มหัวฟ้านอนตะแคงหันหน้ามาหาเขา ใบหน้าของเขาเข้าใกล้กันมาก ใกล้จะลมหายใจส่งถึง พร้อมเผยยกยิ้มขึ้นมา ที่เห็นหน้าฟินเนียส โดยลืมไปว่าเมื่อคืน เขานอนที่นี่คนเดียว อะไรกัน ภาพหลอนเหรอ เขาคิดในใจเมื่อได้สติว่ามีฟินเนียสมานอนอยู่ข้างๆ แต่แล้วฟินเนียสก็ขยับตัวบิดขี้เกียจ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมามองหน้าพร้อม วินาทีนั้นหัวใจของพร้อมเต้นเร็วมาก ไม่รู้ว่าภาพที่เห็นคือความจริง หรือว่าเขากำลังมโนไปเองกันแน่ ตื่นแล้วเหรอ เมื่อคืนหลับสบายไหม ฟินเนียสเอ่ยถามพลางส่งยิ้มมาให้ ส่วนพร้อมนั้นตกใจจนยกเท้าถีบอีกคนตกจากเตียง นายมาที่นี่อีกทำไม ก็บอกแล้วไงว่าให้อยู่กับพี่ของนายไปซะ โอ้โอ้ยถีบผมทำไมเนี่ย ฟินเนียสแทบจะไม่รู้สึกเจ็บ แต่ทำเป็นเจ็บเผื่ออีกฝ่ายจะสนใจ แต่เปล่าเลย พร้อมมองจ้องหน้าเขาด้วยความไม่พอใจ ฟินเนียสเลยเลิกแกล้งเจ็บและพูดต่อ โอ้ย ผมก็พยายามแล้ว แต่มันทำไม่ได้อะ เมื่อคืนเตียงนอนมันโล่งเมื่อไม่มีคุณอยู่ข้างๆ ผมก็เลยมาหาคุณที่นี่ ฟินเนียสบอกพลางลุกขึ้นยืน แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นายเข้ามาทางไหน พร้อมถามพลางหันไปมองที่หน้าต่าง จึงได้เห็นว่ามันเปิดอยู่ นี่นายปีนหน้าต่างเข้าบ้านฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ย จะทำหน้าทำเสียงแบบนี้ไปทำไม ปกติผมก็เข้าบ้านคุณทางหน้าต่างอยู่แล้วนี่ เรามาเคลียร์กันให้ชัดเจนตอนนี้เลยดีกว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉัน ที่คุยกันไปเมื่อวานมันไม่เข้าหูนายเลยเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าให้ต่างคนต่างอยู่นะ ผมทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วถ้าหากว่าฉันตายไปล่ะ นายก็จะตายตามไปเลยหรือไง ที่พร้อมถามแบบนั้นเพราะเรื่องอายุขัยของพวกเขาที่ต่างกัน ใช่ ผมคิดว่านี่คือความรัก ผมชอบคุณมากเลยนะ ผมอยากเห็นหน้าคุณทุกวันทุกเวลา แล้วก็อยากให้คุณอยู่กับผมไปนานๆ ผมไม่อยากให้คุณตาย แต่ถ้าคุณตาย ผมก็จะตามคุณไป ฉันไม่ได้เป็นอมตะนะ จะได้เกิดแก่เจ็บตายไม่เป็น ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาตายตามฉันไปหรอกนะ น้ำเสียงที่โวยวายของพร้อมเริ่มอ่อนลง ผมรู้ว่ามนุษย์บนโลกนี้ จะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากดาวของผมนี่ แต่ถ้าคุณไปที่นั่นกับผม คุณจะอยู่กับผมไปได้อีกนานเลยนะ ผมจะหาวิธีทำให้คุณมีชีวิตยาวนานกว่ามนุษย์โลกนี้ แล้วทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ ไม่อยากไปไหนกับนายทั้งนั้น ไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นผมก็อยู่กับคุณที่นี่ ผมไม่กลับดาวของผมก็ได้ครับ อะไร บ้าไปแล้วหรือไง นายอย่ามาทำกับฉันแบบนี้นะ ทำแบบไหน ผมก็แค่บอกความรู้สึกของผมให้คุณรู้ ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ ก็ไอความรู้สึกบ้าๆของนายนี่แหละ ที่มันกำลังทำให้ฉันรู้สึกไปด้วย อย่าทำแบบนี้จะได้ไหม เรากลับมาทะเลาะกันเหมือนเดิมเหอะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันได้นะ ถ้าคุณต้องการ ผมกับคุณก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันประจำอยู่แล้วด้วย ก็แค่อยากอยู่ด้วยกัน ไม่ได้เหรอ จะว่าไปแม้แต่ตอนนี้ที่กำลังคุยกันอยู่ก็เหมือนคนทะเลาะกัน ชอบเถียงกันแต่ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ เถียงเพื่อให้ได้ตามความต้องการของตนเองก็เท่านั้น พร้อมกลัวว่าสักวัน ความต่างของอายุจะทำให้พวกเขาเกิดการสูญเสีย เมื่ออีกคนจากโลกใบนี้ไป อีกคนที่ยังอยู่ก็ต้องทรมานกับความเศร้านี้ตามลำพัง ซึ่งพร้อมรู้ดีว่ามันเป็นตัวเขาที่ต้องจากโลกนี้ไปก่อนอยู่แล้ว และคนที่ต้องเสียใจอยู่ตามลำพังก็คือฟินเนียส สิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ จึงเป็นการทำเพื่ออีกฝ่าย ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ส่วนฟินเนียสคิดเพียงแค่ว่า ควรที่จะทำเวลาในตอนนี้ให้ดีที่สุด ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ก็ค่อยแก้ปัญหากันไป และเขาจะไม่รู้สึกเสียใจ หากได้ใช้เวลาพวกนั้นร่วมกับคนที่เขารักอย่างเต็มที่แล้ว นายคิดว่าได้เหรอ ตอนนี้นายอยากอยู่กับฉัน แล้วถ้าฉันยอมอยู่กับนายก็จะมีความสุขใช่ไหม เขาถามทั้งตัวเองและคนตรงหน้า แต่ไม่ได้อยากฟังคำตอบเลยพูดต่อ ฉันเอง ถ้าทำแบบนั้นก็อาจจะมีความสุขเหมือนกัน เออ ยอมรับเลย ว่าฉันก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับที่นายรู้สึก แต่ว่าสักวันนายก็ต้องไปจากที่นี่อยู่ดี แล้ววันนั้นฉันจะเป็นยังไงนายเคยคิดบ้างไหม ฉันจะต้องร้องไห้ไหม ฉันจะต้องเจ็บปวดหรือเปล่า ฉันต้องอยู่คนเดียวโดยไม่มีนายอีกต่อไปนะ นายคิดว่าฉันจะทนได้หรือไง ฉันไม่อยากเจอความเจ็บปวดแบบนั้น เพราะงั้น ตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลม นายอยู่ของนายฉันอยู่ของฉัน เราไม่ควรเจอกันอีก เฮ้ย ทำไมคุณพูดอะไรเยอะแยะแบบนี้ผมไม่เข้าใจเลย แต่ผมขอพูดสั้นๆนะว่า ถ้าผมไปคุณก็ต้องไปกับผม ฉันไม่ทิ้งพ่อแม่ฉันไปหรอก ก็ทำให้พวกเขาอยู่สบายซะสิ พอหายห่วงแล้ว คุณก็ไปอยู่กับผมได้ไม่ใช่เหรอ ประโยคนี้ทำให้พร้อมหยุดใช้ความคิดไปครู่หนึ่ง เหมือนในตอนนี้เริ่มมีความหวังว่าอาจจะอยู่กับฟิเนียสได้ แต่อีกใจก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาว ไสหัวไปซะ ฉันพูดคำไหนคำนั้น ถอยออกไป ฉันจะอาบน้ำไปทำงาน พร้อมเดินเบียดไหล่ฟินเนียสไปเข้าห้องน้ำด้วยความรีบร้อน กลางวันตอนพักเที่ยงที่บริษัท ฟินเนียสคอยมาวอแวพร้อมอยู่ไม่ห่าง ไล่ให้ไปก็ไม่ไป แถมยังทำอะไรแปลกๆจนพร้อมกลัวคนอื่นเห็น อะไรแปลกๆที่ว่าก็คือการลอยตัวอยู่นอกตึกที่มีกระจกใส แล้วทำหน้าทะเล้นใส่พร้อมที่กำลังทำงานอยู่ วิ่งไปมาในที่ทำงานด้วยความเร็วแสงจนกระดาษปลิวว่อน คนอื่นๆในที่ทำงานก็งงว่ามันมีลมมาจากไหน หรือแม้แต่มุดเข้าไปใต้โต๊ะและโผล่หน้ามาตรงวางขาของพร้อม จนพร้อมตกใจร้องดังลั่นพลางดีดตัวลุกขึ้นยืนทำให้คนที่ทำงานโต๊ะด้านข้างๆหันมามองที่เขาเป็นตาเดียวเพราะไม่สามารถบอกใครได้ว่าตอนนี้มีคนนอกอยู่ในบริษัทและกำลังนั่งยิ้มแฉ่งอยู่ที่ใต้โต๊ะทำงานของเขา จึงได้แต่แถบอกทุกคนในที่ทำงานไปว่า เขาตกใจแมลงสาบ วันนี้ทั้งวันพร้อมก็เลยเหนื่อยทั้งกับงานแล้วก็กับฟินเนียส แต่ว่ามันกลับมีสถานการณ์แบบนี้อยู่หลายวันจนพร้อมเริ่มทนไม่ไหว สามวันผ่านไปเวลาพลบค่ำที่บ้านพร้อมร่างบางทิ้งตัวนั่งลงที่ปลายเตียงด้วยความเหนื่อยล้า พร้อมกับพูดขึ้นมาลอยๆเพราะรู้ว่าฟินเนสต้องอยู่แถวๆนี้ เลิกทำแบบนี้กับฉันสักทีเหอะ ฉันเหนื่อยนะรู้ไหม ไม่ว่าจะทำยังไงฉันก็ไม่ไปกับนาย และนายก็อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ดี ช่วยเข้าใจแล้วก็ไปจากฉันสักทีเถอะเมื่อจบประโยคของพร้อมฟินเนียสก็ก้าวขาข้ามหน้าต่างเข้ามาในห้องทันที ลองดูก่อนไม่ได้เหรอจะได้รู้กันไปเลยว่าผมจะอยู่กับคุณได้ไหม ถ้าหากลองอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่โอเค ผมจะยอมเป็นฝ่ายตัดใจไปจากคุณเอง เมื่อได้ยินแบบนั้นพร้อมก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกแล้วเวลาในระหว่างที่พวกเราลองอยู่ด้วยกันล่ะเวลาพวกนั้นมันมีผลต่อฉันเหมือนกันนะ ใช่ว่าพออยู่ด้วยกันไปแล้วไม่โอเค นายนึกอยากไปก็ไปได้โดยที่ฉันไม่รู้สึกอะไรนี่ นายอย่าเอาแต่คิดถึงความต้องการของตัวเองโดยลืมคิดไปสิว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณกลัวความเสียใจ และกลัวความเจ็บปวดใช่ไหม ผมพอจะดูออกว่าคุณกลัวว่าผมจะต้องจากคุณไป แต่ถ้ากลับกัน เป็นฉันที่ต้องจากนายไปก่อนล่ะ นายจะอยู่ต่อโดยไม่มีฉันได้ใช่ไหม ฟินเนสนิ่งไปครู่หนึ่งไม่ได้ยินแบบนั้น ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเอื่อยๆ อืมผมอาจจะ หาวิธีตายตามคุณไป นึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้ทำให้พร้อมรีบถามกลับแล้วคิดบ้างไหม ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะกล้าตายเหรอถ้านายเป็นแบบเนี้ย ผมสัญญาว่าผมจะไม่เสียใจ ขอแค่ได้อยู่กับคุณไปจนกว่าคุณจะหมดอายุขัย เมื่อถึงเวลานั้นผมจะกลับดาวของผมเอง จะไม่ตายตามคุณไป ถ้าเอาเป็นแบบนี้ละได้ไหม พร้อมนิ่งไปไม่ยอมตอบฟินเนสเลยถามอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ขอร้องสุดๆได้ไหมครับพร้อมขอให้เราได้ลองอยู่ด้วยกันจะได้ไหมครับ ฟินเนียสน้ำตารื้นออกมาคลอที่เบ้าตา เขายินดีที่จะอยู่บนโลกมนุษย์นี้จนกว่าพร้อมจะจากเขาไปก็ได้ จะไม่สละชีวิตตัวเองเพื่อพร้อมก็ได้ ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือน้ำใสค่อยๆเอ่อคลอที่หน่วยตาทั้งสองข้างไม่คิดเลยว่าคนแบบเขาจะมีใครมายอมยกทั้งชีวิตให้แบบนี้ ทำให้มันตื้นตันใจจนน้ำตาไหลออกมา ผมจะอยู่ที่นี่กับคุณนะพร้อม ผมจะไม่ทิ้งคุณไปจนกว่าคุณจะจากผมไปก่อน และคุณก็ไม่ต้องนึกเสียใจ หรือคิดอะไรให้มากมายว่าผมจะเป็นยังไง ผมอยู่ได้ ถ้าคุณไม่อยากให้ผมตายตามคุณไป ผมก็แค่ กลับไปที่ดาวของผม แม้จะพูดออกไปแบบนั้น แต่ในใจลึกๆก็มีแอบคิดว่าจะทำอย่างที่พูดได้หรือเปล่า นายทำกับฉันแบบนี้ทำไม ไอ้คนบ้าเอ้ย พร้อมปล่อยโฮร้องไห้ออกมา ความรู้สึกในตอนนี้มันจุกไปทั้งอก คนตรงหน้าทำให้เขายอมแพ้ได้แล้ว ฟินเนียสเข้ามากอดร่างบางเอาไว้แน่น ตบหลังพลางลูบไปมาเบาๆเพื่อปลอบประโลม ผมพูดได้ไหม ว่าผมรักคุณ พร้อม คุณรักผมไหม ก็รักน่ะสิไอ้บ้า พร้อมพูดไปร้องไห้ไป มือก็ทุบหลังคนที่กอดตัวเองไป ทั้งชีวิตนี้ไม่คิดเลย ว่าจะเจอคนที่เต็มใจทำทุกอย่างเพื่อเขาขนาดนี้ <laughs> ดีใจจังเลยครับที่ได้ยินแบบนั้น ฟินเนียสทั้งดีใจและตื้นตันใจเช่นกัน กว่าจะทำให้พร้อมยินยอมอยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พร้อมถอนกอดออก พลางมองจ้องหน้าอีกฝ่ายและถาม นายจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตจริงๆนะ จริงครับผมสัญญา ฟินเนียสชูนิ้วก้อยขึ้นมา ร่างบางตรงหน้าส่งยิ้มพร้อมน้ำตามาให้ ก่อนจะชูนิ้วก้อยของตัวเองขึ้นมาบ้าง เพื่อเกี่ยวก้อยทำสัญญากับอีกฝ่าย ฟินเนียสลูบคราบน้ำตาออกจากแก้มเนียนเบาๆ ก่อนที่จะกอดกันอีกครั้ง เอาละค่ะ ความยุ่งยากของสองคนนี้ก็เคลียร์กันได้แล้ว ทีนี้ก็มารอดูว่าคาร์เตอร์กับพีชจะเป็นยังไงบ้าง อยากจะบอกนิดนึงว่าตอนต่อไปก็เป็นตอนจบแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เปิดจองเล่มอยู่นะ ยังไม่ทันได้สั่งตีพิมพ์ก็กำลังรอทุกๆคนทักมาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามาลงคลิปตอนจบแล้วก็มารอดูกันอาจจะอีกสัก สองสาม วันแล้วค่อยปิดจองก็ได้ค่ะ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะจองเล่มก็สามารถทักเดียมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเดียจะวางรายละเอียดเอาไว้ที่คอมเมนต์กันแล้วกันเนาะ แล้วเดียจะปักหมุดคอมเมนต์อันนั้นเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า